เป็นประเด็นร้อนอยู่เหมือนกันครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยล่าสุดครับโดยนายกหญิงมาดามแป้งครับได้ออกมาแถลงถึงปัญหาที่เกิดจากอดีตนายกสมาคมคนเก่าอย่างบิ๊กอ๊อดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกู้เงินจากฟีฟ่า170 ล้านครับแล้วก็ต้องผ่อนเป็นระยะเวลาถึง 10 ปีครับโดยณตอนแรกเริ่มที่มาดามแป้งได้เข้ามาเริ่มงานในสมาคมนั้นครับสถานะทางการเงินของสมาคมได้เหลือทรัพย์สินเพียง 27 ล้านเท่านั้นครับซึ่งตรงกันข้ามกับหนี้สินอันเป็นต้องชำระครับที่สูงถึง 137 ล้านครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเงินรายได้ของบิ๊กอ๊อดด้วยครับที่ว่ากันว่าอยู่ที่เดือนละ 1 ล้านบาทครับซึ่งถือว่าผิดกฎหมายครับตรงนี้และบิ๊กอ๊อดครับได้เคยแจ้งว่าตนได้บริจาคคืนสมาคมแล้วครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานหรือเอกสารใดๆที่ค้นเจอเพื่อมาอ้างอิงครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วครับจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกี่ยวกับการเงินครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างทนายความที่มูลค่าสูงถึง 30 ล้านบาทครับแต่ทว่าหลักฐานการจ่ายเงินในสมาคมนั้นก็ยังไม่ตรงกันครับและอีกเรื่องก็น่าจะเป็นคู่กรณีทางสมาคมที่เป็นต้นเรื่องให้ต้องจ้างทนายอย่างทางสยามสปอร์ตครับที่ศาลสั่งให้ชำระเงิน 360 ล้านครับซึ่งมาดามแป้งครับก็น่าจะต้องขอไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ตรงนี้กับทางสยามสปอร์ตก่อนแน่นอนครับทิ้งท้ายอีกเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องของการยอมขายข้อมูล Data ของฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ทีมชาติไทยให้กับทางบริษัทในมาเลเซียจนถึงปี 2571 ครับโดยสมาคมครับพยายามที่จะเจรจาขอซื้อกลับคืนแล้วแต่ทว่าก็ยังไม่เป็นผลนั่นเองครับ